กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเป็นกันใจเช่นเคยนะครับวันนี้ถ้ามี 2 รุ่นอยู่ในมือผมแปลว่าเกิดการ vs กันแล้วแต่ถามว่าวันนี้เอามา vs กันไหมเรียกได้ว่ากึ่ง vs แล้วกันนะครับแล้วก็มาทำให้ดูว่ามันคุ้มค่าที่จะอัพไปเป็นตัวท็อปหรือเปล่าสำหรับตัวที่มีชื่อว่า iQOO Neo 10 นะครับแล้วก็ตัวที่มีชื่อว่า iQOO 12 นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าสเปคเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากแต่ว่าราคาที่มันเปิดตัวออกมาเนี่ยของตัว iQOO Neo 10 เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าทั้งใน part ของสเปคเอยแบตเตอรี่เอยชิปเสริมที่ให้มาเหมือนกันเอยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับ iQOO 12 ตอนนี้เนี่ยราคาลดลงมาจากเดิมเนี่ยโดยปกติแล้วตัวท็อปมันจะอยู่ที่ 27,990 บาทใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันลดลงมาเหลือประมาณถ้ายังเป็น Official อยู่เนี่ยเหลือประมาณ 25,000 แต่ว่าถ้าเป็นที่มือ 2 ที่หลายคนหากันนะครับก็จะเหลือประมาณ 17,000 16,000 โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาทำให้ดูว่าเอามือ 1 ไปเลยหรือว่าเอามือ 2 ดีในแง่ของประสิทธิภาพให้คุณผู้ชมได้ลองฟังลองดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้แน่นอนแล้วว่าตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะพูดใน part ของความลื่นความ smooth แล้วเนี่ยเรายังมีตัว analysis นะครับหรือว่าตัววิเคราะห์ frame rate โดยเฉพาะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าในระยะเวลาเท่ากันนะครับการแกว่งของ frame rate เป็นยังไงบ้างตอนที่เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับหรือรวมไปถึงโหมดที่เราเอามาแทรกเฟรมจริงๆเนี่ยมันใช้งานได้จริงมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวสเปคนะครับผมจะขอเล่าจากตัว iQOO Neo 10 ไปที่ตัว iQOO 12 นะครับโดยเริ่มที่ iQOO Neo ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอมาเป็น AMOLED นะครับขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้ว ความละเอียดเป็น 1.5K refresh rate 144 Hz นะครับในขณะเดียวกันนะครับ iQOO 12 เนี่ยให้หน้าจอเป็น LTPO AMOLED ขนาดหน้าจอเท่ากันครับ 6.78 นิ้ว ความละเอียดเป็น 1.5K เหมือนกัน และ refresh rate ให้มาเป็น 144 Hz เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน part ของหน้าจอผมให้เหมือนกัน CPU ครับผมสำหรับตัว iQOO Neo 10 นะครับให้มาเป็น Snapdragon 8s Gen 4 ในขณะที่ iQOO 12 นะครับให้มาเป็น 8 Gen 3 นะครับก็จะมีความต่างกันในแง่ของความแรงหรือว่าการ clock speed การจ่ายความเร็วประมาณนั้นนะครับตัวที่ผมนำมาทดสอบนะครับรุ่น RAM ROM เท่ากันเลยคือรุ่น RAM 16 นะครับแล้วก็ตัว ROM หรือว่า Storage เนี่ยให้มาเป็น 512 เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าหยิบตัวท็อปมาใช้งานด้วยกันทั้งคู่นะครับแบตเตอรี่อันนี้โอ้โหของตัว iQOO Neo 10 นะครับให้มา 7,000 ในขณะที่ iQOO 12 นะครับให้มา 5,000 นะครับทั้งคู่ให้fast charge เท่ากันอยู่ที่ 120 วัตต์นั่นเองนะครับเมื่อกี้เกือบไป 1,000 แล้วนะโดยราคานะครับถ้าเอาแบบตั้งต้นเลยของ iQOO Neo 10 ตัวท็อปนะครับอยู่ที่ 17,990 บาท ในขณะที่ iQOO 12 ราคาตั้งต้นอยู่ที่ 27,990 บาท แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าของ iQOO Neo 10 เขาจะมีช่วงโปร Early Bird นะครับหรือรวมไปถึงเทศกาล 77 ที่เพิ่งผ่านมาลดราคาได้แบบโอ้โหน่าเจียมากพูดจริงนะครับในขณะเดียวกันครับ iQOO 12 เนี่ยมันเปิดตัวมาแล้วประมาณ 2 ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ขายในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มมาก แต่ว่าถ้าคุณไปดูตลาดมือ2นะครับราคา ค่อนข้างเร้าเลยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 17,000 18,000 โดยประมาณนะครับแต่ว่าก็เลยมาทำให้ดูว่าในงบประมาณที่มันต่างกันแค่แบบ 1,000 บาทนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับโดยเกมที่ผมจะนำมาทดสอบนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 เกมนะครับคือเกม PUBG Mobile Honkai Star Rail และ Genshin Impact ซึ่ง 3 เกมนี้สามารถที่จะใช้ชิป Q1 ที่ทั้งคู่มีนะครับแทรก frame rate ได้ผมก็เลยอยากอธิบายให้ฟังแบบ 2 part แล้วกันว่าในกรณีที่ไม่แทรก frame rate แล้วก็แทรก frame rate เนี่ยทั้งคู่เป็นยังไงบ้างของเกม PUBG Mobile ก่อนแล้วกันนะครับ PUBG Mobile ครับทั้งคู่นะครับปรับกราฟิกไม่เหมือนกันนะครับโดยตัว iQOO Neo 10 นะครับยังคงปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลแล้วก็ frame rate เป็น Extreme Plus หรือว่า 90 เฟรมนะครับในขณะที่ iQOO 12 นะครับสามารถที่จะปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น Ultra Extreme นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวัดกันในแง่ของพลังดิบจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าถามถึงความลื่นแล้วก็ภาพที่มันมีความลื่นความ smooth ที่สุดเนี่ยยังไงผมก็ยังให้ iQOO 12 ในความลื่นในส่วนนี้อยู่นะครับแต่ว่าในตัว iQOO Neo 10 จากที่ผมลองเล่นนะครับคือตอนที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยคือผมทดสอบใน FunTouch OS เวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยกันทั้งคู่นะครับของตัว iQOO Neo 10 ก็ทำได้ดีมากๆเลยเช่นกันนะครับคือถ้าเล่นตั้งแต่ลงกิจกรรมกระโดดลงไปเล่นไปเรื่อยๆจนวงจบนะครับ frame rate เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 89-90 ตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าคุณจะลงเป็นทีมลงเดี่ยว one man squad อะไรต่างๆเนี่ยในความลื่นในส่วนนั้นมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ถ้าเทียบพลังดิบกับ iQOO 12 นะครับ iQOO 12 เนี่ย frame rate มันตั้งต้นอยู่ที่ 120 มันมีความ top ของ frame rate ที่สูงกว่าทำให้ในตอนที่เล่นนะครับเวลาหันซ้ายหันขวาเร็วๆเนี่ยใน part ของพลังดิบของ iQOO 12 เนี่ยมันจะมีความลื่นตามากกว่านะครับถ้าใครที่แบบไม่อยากใช้ชิปเสริมนะอยากใช้แค่พลังดิบของตัวเครื่อง อยากได้ความ smooth แบบไม่ต้องใช้ชิปแทรกเฟรมขึ้นมา ในส่วนนี้ของ iQOO 12 ก็จะทำได้ดีกว่า และลื่นแบบ 120 ตั้งแต่ต้นจรดปลายเลยนะครับตั้งแต่กระโดดลงไปเข้ากิจกรรมนะครับรวมไปจนถึงจังหวะวงท้ายๆของ iQOO 12 เนี่ย frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ 120 เกือบจะตลอดเวลานะครับถ้าใครที่แบบชอบในพลังดิบผมว่าในส่วนนี้ iQOO 12 ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยใน part ของความลื่นความ smooth ในการหันซ้ายหันขวาการวางเป้าการวาง scope ในส่วนนี้ผมว่า iQOO 12 ยังคงทำได้ดีกว่าเล็กน้อยแค่นั้นนะครับส่วนเรื่องของการแทรก frame rate ให้มันกลายเป็น 144 เฟรมนะครับผมบอกเลยว่าทั้งคู่เล่นได้ดีเหมือนกันเลยด้วย based on frame rate ตั้งต้นเนี่ยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในตอนที่ลงกิจกรรมเหมือนกันนะครับวิ่งไปในวงนะครับหรือว่าในจังหวะท้ายวงมีคนอยู่เยอะๆก็มีความลื่นที่เหมือนกันพอดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน part ของการแทรกเฟรมนะครับถ้าใครไม่ชอบแบบไม่อยากให้พลังงานลดเยอะไม่อยากเล่นพลังดิบอยากใช้งานแทรกเฟรมผมบอกเลยว่า iQOO Neo 10 ทำได้ดีพอๆกันเลยกับ iQOO 12 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่คิดว่าในงบประมาณส่วนนั้นเนี่ยที่ผมมาเอา iQOO Neo 10 ดีกว่า ผมว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งทางที่เรียกได้ว่าคุ้มกว่าอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดคุณซีเรียสเรื่องความเป็นมือหนึ่งด้วยแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใหญ่มากกว่าด้วยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดที่เหลือโอ้โหเหมือนกันแทบจะทุกอย่างนะครับโหมดเกมเอ่ยนะครับโหมด 4D Shock ดูการปรับปรุงการปรับแต่งสีรวมไปถึง feeling การเล่นการวาง scope การใช้งาน gyroscope ผมบอกเลยว่าทำได้ดีเหมือนกันเลยนะครับคือเปรียบได้เหมือนกับเป็นมือถือ iQOO 12 อีกรุ่นหนึ่งเอาจริงใน part เสริมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเกมต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกม Honkai Star Rail นะครับเกมนี้เนี่ยกราฟิกสูงสุดเหมือนกันคือกราฟิกสูงมากนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ย60 เฟรมโดยผมจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันแบบชัดๆโดยการวางตัว iQOO Neo 10 ไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ตัว iQOO 12 เนี่ยไว้ด้านล่างเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าจังหวะ movement ที่เราต่อสู้กับบอสเนี่ยมันเป็นไงบ้างนะครับโดยผมจะพูดใน part ของพลังดิบก่อนเลยแล้วกันนะครับใน frame rate ที่เป็น 60 เฟรมนะครับผลปรากฏว่าในการที่เราเล่นจริงๆนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะต้องชมตัว iQOO Neo 10 ด้วยนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพในการเล่นจริงๆเนี่ย frame rate อาจจะไม่ได้แต่ 60 หรอกมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 48 49 โดยประมาณนั้นนะครับคือมันมีโอกาสน้อยมากที่มันจะเกิน 50 หรือว่า 55 ขึ้นไปนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ iQOO Neo 10 แต่ว่ามันเป็นที่ iQOO 12 ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเกมนี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อลังการตลอดเวลาและมันใช้ความเร็วในการเร่ง turn หรือว่าเร่งเอฟเฟกต์ให้มันเร็วขึ้นนะครับทำให้ในการ render กราฟิกนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะไม่พอหรือว่าอาจจะไม่ทันหายากมากรุ่นที่เล่นแบบ 60 ลื่นๆนะเอาเป็นว่า iQOO Neo 10 ทำได้ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับ iQOO 12 นะผมให้แบบ 99.99% เลยเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าพอมาดูค่าความ stable จริงๆเนี่ยของตัว iQOO Neo 10 เนี่ยจะมีความ stable มากกว่าเล็กๆ น้อยๆนะครับคือ iQOO 12 เนี่ย8 Gen 3 อ่ะ CPU ตัวนี้เนี่ยมันออกมาประมาณสัก 2 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกมมัน run เวอร์ชันใหม่ๆนะครับอย่างเช่น patch ล่าสุดที่เป็นเวอร์ชัน3.4 เนี่ยมันก็จะเลือก optimize กับ CPU ที่มันเป็น gen ใหม่ๆ อย่างเช่นตัว 8 Elite นะครับหรือ 8S Gen 4 อะไรพวกนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในแง่ของ 8 Gen 3 ตอนนี้เนี่ยอาจจะได้รับการ optimize น้อยลงแล้ว ก็เลยทำให้ค่าความ stable ของ frame rate เนี่ยอาจจะไม่ได้นิ่งมากเท่ากับตัว 8S Gen 4 หรือว่าตัว iQOO Neo 10 นั่นเองนะครับแต่พอเราได้ลองเอามาใช้ในการแทรกเฟรมนะครับตัวนี้เนี่ยก็โอเคสำหรับผมถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็จะลดตัว frame rate ลดลงมาเหลือ 45 เฟรมนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยถ้าคุณดูกราฟดีๆนะครับของตัว iQOO 12 เนี่ยจะมีความ stable มากกว่าในการแทรกเฟรมนะครับค่าความ stable ค่า min ค่า max ของตัว frame rate เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าในเวลาเท่ากัน แล้วก็ใน situation หรือว่าสถานการณ์เดียวกันเนี่ยผมว่า iQOO 12 แทรกเฟรมได้ค่อนข้างเนียนตามากกว่าเล็กๆ น้อยๆนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าแทรกจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้ 144 เฟรมแต่มันจะได้แค่ 90 เฟรมนะครับลักษณะการทำงานก็คือลด frame rate ลงมาเหลือ 45 แล้วก็คูณ 2 เข้าไป แต่พอดูความ stable ของ frame rate จริงๆแล้วเนี่ยของตัว iQOO 12 จะมีความดูดีกว่าเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับถ้าเทียบกันนะผมว่าของ iQOO Neo 10 เนี่ยจะได้ประมาณ 95% นะครับอันนั้นก็ถือว่าเยอะมากแล้วกับราคาที่เราต้องจ่ายไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังวงกว้างอีกทีหนึ่งสำหรับเกม Honkai Star Rail ถ้าเป็นใน part ของการเล่นพลังดิบนะครับส่วนตัวแล้วคิดว่า iQOO Neo 10 เนี่ยใช้งานทดแทน iQOO 12 ได้ แต่พอเป็นใน part ของการใช้ชิปเสริมแยกนะครับส่วนตัวแล้วนะครับมองว่าของตัว iQOO Neo 10 ก็ ยังคงใช้งานแทน iQOO 12 ได้ในราคาที่ย่อมเยากว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งพลังดิบแทรกเฟรม iQOO Neo 10 เอาอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับมากันที่เกมสุดท้ายนะครับสำหรับเกม Genshin Impact นะครับในเกม Genshin Impact เนี่ยกราฟิกปรับเหมือนกันคือกราฟิกสูงสุด frame rate เป็น 60 เฟรมนะครับเราจะพูดใน part ของพลังดิบก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมส่วนตัวนะครับบอกได้เลยว่าอึ้งทึ่งเสียวมากเพราะว่าในรอบนี้นะครับค่าความลื่นหรือว่าความแบบ smooth ตาเนี่ยของตัว iQOO Neo 10 เนี่ยจะเยอะกว่า iQOO 12 นะครับคือเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกันวิ่งจังหวะเดียวกันนะครับใน part ของการ render ทั้งใช้งาน CPU GPU เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากๆนะครับผลปรากฏว่า iQOO Neo 10 นะครับสร้างความ stable หรือว่าความเสถียรของ frame rate ได้มากกว่า iQOO 12 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในมุมมองของผมที่ผมมองเนี่ยผมมีความรู้สึกได้เลยว่าตัว iQOO Neo 10 เนี่ยจะมีความลื่นตามากกว่าในบาง moment นะครับอย่างเช่นตอนที่ใช้งาน skill นะครับกดตีธรรมดาหรือว่ากดวิ่งใน Open World ต่างๆนะครับการ render ฉากเนี่ยมันจะมีความ smooth แล้วก็ความลื่นไหลที่เห็นได้ชัดถามว่าชัดมากไหมมันก็ไม่ได้มากหรอกเพราะว่าตัวค่า frame rate เนี่ยจริงๆมันใกล้เคียงกันมากนะครับคือมันก็จะคงเล่นได้ลื่นๆเหมือนกันในพลังดิบนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจะชอบไปที่ iQOO Neo 10 มากกว่าเดี๋ยวขึ้นกราฟมาให้ดูนะครับว่าอันนี้คือกราฟของค่าความเสถียรของ iQOO Neo 10 vs กับ iQOO 12 นะครับจะเห็นได้เลยว่าความ stable ของ frame rate เนี่ยมันจะมีความนิ่งแล้วก็ stable มากกว่านั่นเองนะครับแต่พอมาเป็นใน part ของการแทรก frame rate อันนี้ต้องขอยอมรับเลยนะครับว่า iQOO 12 เขาทำมาดีมากๆนะครับคือด้วยความที่เขาเปิดมาก่อนนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆนะครับที่แบบมันมีความนิ่งของ frame rate แล้วนะครับหรือว่ามันมีความนิ่งของการแทรกเฟรมแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ในการแทรกเฟรมเนี่ยของตัว iQOO 12 นะครับมันจะมีความ stable มากกว่านะครับแต่ถ้าให้ผมมองภาพจริงๆนะผมบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยทำได้ดีเหมือนกันคือต้องขอบอกว่าเวลาที่มันเกินแบบ 120 เฟรมขึ้นไปเนี่ยมันจะแยกอะไรกันไม่ค่อยออกเลยนะครับมันจะแยกออกในกรณีที่คุณหันซ้ายขวาเร็วๆนะครับซึ่งในตอนที่เราหันซ้ายขวาเร็วๆเนี่ยน่าจะแยกกันไม่ออกอยู่แล้วนะครับใน part ของ frame rate นะครับถ้าเราพูดใน part ของความ stable เนี่ยบอกเลยว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตอบคำถามที่คนถามเข้ามาว่าพี่ครับถ้าให้ผมเลือกระหว่าง iQOO 12 กับ iQOO Neo 10 เนี่ยผมเลือกรุ่นไหนดีเพราะว่าแบบทั้งคู่มันเหมือนกันนะครับสุดท้ายผมจะพูดว่าเลือก iQOO Neo 10 ได้เลยครับเพราะว่าถ้าเรามานั่งมอง 3 เกมที่เราพูดกันมาเมื่อกี้นะครับทั้งค่าพลังดิบค่าการแทรกเฟรมนะครับมันแตกต่างกันไม่ถึงประมาณ 3-5% เพราะฉะนั้นเนี่ยในราคาที่คุณต้องจ่ายที่เพิ่มขึ้นไปสูงขึ้นหรือได้มือถือที่มันเป็นมือ 2 เข้ามาอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่ามากที่เราจะขยับไปใช้มือถือรุ่นเก่าในเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับที่สถาปัตยกรรมก็ดีนะครับ fast charge แบตเตอรี่อะไรเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตอบคำถามว่า iQOO Neo 10 คุ้มค่ามากกว่าทั้งในแง่ของความลื่นความ smooth ถ้าเทียบกับ rate ราคานะครับ iQOO Neo 10 ตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับมากันที่ part สุดท้ายนะครับที่หลายคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดนะครับคือในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะโดยเริ่มที่ตัว iQOO Neo 10 ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ iQOO 12 นะครับถ้าเป็นใน part ของแบตเตอรี่นะครับ iQOO Neo 10 เนี่ยจะลดไปแค่ประมาณ 15% ในขณะที่ iQOO 12 นะครับแบตเตอรี่ลดไป 24% ในการเปิดโหมด Monster เหมือนกัน Refresh Rate Boost เหมือนกัน แต่ต้องขอยอมรับนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 7,000 ของ iQOO Neo 10 เนี่ยมันอึดขึ้นจริงๆ ผนวกกับซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว Funtouch ของเขานะครับที่แบตเตอรี่มันอึดอยู่แล้วนะครับแต่ว่า iQOO 12 เนี่ยเราเล่นเขาผ่านมาโดยประมาณ 2 ปีแล้วอ่ะมันจะมีในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่นะครับหรือว่าการ drain แบตที่มันค่อนข้างเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อมือ 2 สมมติเนี่ยยังปักใจจะซื้ออยู่เนี่ยก็ต้องลองเช็คดูในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับมากันที่ใน part ของความร้อนนะครับ iQOO Neo 10 ร้อนอยู่ที่ 47.8 องศา ในขณะที่ iQOO 12 ร้อนอยู่ที่ 47 องศา ต่างกันแค่ 0.8 องศานะครับถามผมว่าซีเรียสไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ iQOO เนี่ยมันระบายความร้อนไวเพราะว่าถ้าเป็นตัว Neo 10 นะครับเขาจะมีแผงระบายความร้อนอยู่ที่ 7K ก็คือประมาณ 7,000 ตารางมิลลิเมตรนะก็ระบายความร้อนได้เร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวรุ่นพี่ของเขาก็ใกล้เคียงกันนะครับผมว่าถ้าเป็นใน part ของความร้อนเนี่ยมันจะแยกกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนที่ใช้งานหรือว่าตอนที่เล่นจริงๆเนี่ย feeling มันคล้ายกันเลย อย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ต้นจนจบในตอนนี้นะครับถ้าเกิดให้ผมเอามาเทียบกันจริงๆว่า iQOO Neo 10 เนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ของ iQOO 12 ใน part ของการเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทดแทนได้ 99.9% กับราคาที่เราต้องจ่าย และก็เรายังมีตังค์เหลือไปซื้อพวกอุปกรณ์พวกเคสพวกอะไรอีกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเรา test ในเรื่องของเกมอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมไปดูใน part ของการถ่ายรูปนะครับอันนี้เนี่ยจะมีความเห็นต่างกันชัดมากๆนะครับก็ต้องเลือกอีกว่าคุณเป็นคนที่ถ่ายรูปเยอะไหมถ่ายวิดีโอเยอะไหมนะครับเพราะว่าใน part ของ iQOO 12 เนี่ยมันก็จะมีในการถ่ายรูปที่มันสวยหรือว่าอะไรต่างๆนะครับซึ่งคุณน่าจะย้อนกลับไปดูรีวิวเก่าๆได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้นะครับหรือว่าอยากให้ผมเอาไป vs กับรุ่นไหนอีกสามารถที่จะคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกลงตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ขอโทษและสวัสดีครับ